สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาแจก seed ที่หมู่บ้านที่หายากนะครับ หมู่บ้านแรกครับเป็น หมู่บ้าน หมู่บ้านแรกนะครับ ก็รู้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะแจก seed ให้ดูนะ seed แรกครับเป็นหมู่บ้านหิมะ นะครับ ก็ ให้พิมพ์ตามผมนะครับ หก เจ็ดเจ็ด หก เก้าห้า ศูนย์แปด สามศูนย์นะครับก็สร้างโลกนะครับ ท่านผู้ชมจะเกิดก่อนตรงนี้ครับให้บินตรงไปนะครับ บินตรงไปเรื่อยๆนะครับ บินไปเรื่อยๆครับ ครับท่านผู้ชมก็จะพบกับเกาะหิมะนะครับ ครับแล้วก็จะมีน้ำแข็งอยู่นะครับแล้วก็ อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับให้บินตรงไปนะครับแล้วก็จะพบกับ หอคอยหิมะนะครับหอคอยน้ำแข็งนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วยังไม่พอนะครับลองบินตรงไปครับ อย่าเพิ่งไปสนใจครับ ผมหมายถึงหมู่บ้านนะครับไม่ใช่หอคอย แป๊บนึงนะครับขอหา โอเคครับนี่แต่หมู่บ้านผมเรียกว่า หอคอยน้ำแข็งก็ได้นะ นี่นะครับก็จะเดี๋ยวเราเข้าไปดิ ก็จะไม่มีอะไรครับก็เหมือนน้ำแข็ง ธรรมดานะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น หมู่บ้านน้ำแข็งนะครับ ก็จะสมจริงครับเสกเวเจอร์มาด้วยดีกว่า ครับ สมจริง โอ้โหวันนี้เราเขาเนี่ย โอเคครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ หมู่บ้านหอคอยน้ำแข็งนะครับ ไปดูหมู่บ้านต่อไปเลย ต่อไปไม่พูดครับ ใช่ครับสำหรับซีดต่อไปครับจะเป็นซีดหมู่บ้านเห็ดนะครับ ก็ให้พิมพ์ตามผมนะครับ ง่ายๆครับสั้นๆหนึ่งเจ็ดห้าสี่ครับ ครับเราสร้างโลกครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะเกิดมาตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมบินตรงไปนะ ตรงไปเรื่อยๆเลย และสิ่งที่พบเจอก็คือหมู่บ้านเห็ดนะ นี่โอ้โหหมู่บ้านเห็ด
ลูกลูกลูกนั่งกินดีๆค่ะ
ครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนไปหน่อยครับ นี่ครับ seed หมู่บ้านเห็ด เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าครับก็พบกับ หมู่บ้านเห็ดสวัสดี ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ก็เป็นวิลเลจเจอร์ธรรมดานะ อันนี้ก็ท่านผู้ชมจะสำรวจหมู่บ้านหรือว่าสำรวจเห็ดก็ได้นะครับ ตามใจนะครับท่านผู้ชม ผมพาไปดูกล่องนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง อันนี้กล่องไม่มีนะ เฮ้ยโทษชาวบ้าน นี่ครับต้องร้านนี้ครับถึงจะมีกล่อง ครับก็ไปครับ ก็มี ดาบเหล็กครับกับ ดาบเหล็กแล้วก็ รองเท้าเหล็กแล้วก็ขนมปังสองชิ้นครับ ดาบเหล็กมันมาทำไมวะ ต้องลองครับ อืม ครับ ดาบเหล็ก ฆ่าใครฮะฮะ โอ้โห มันจะมาฆ่าใครอะ ก็ครับก็เป็นอันนี้ก็เป็น หมู่บ้านเห็ดนะครับ หมู่บ้านเห็ดก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหมู่บ้านต่อไปเลย เฮ้ยครับเดี๋ยวผมจะไปให้ สำหรับผมครับ
กินข้าวแล้วจังไทย มึงไปเว้าทั้งอมข้าวอยู่หั่น มานั่งของเก่าพี่ นะ